สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แบบฝึกหัด สี่จุดเก้า การบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนัก ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง ห้ากิโลกรัม สามร้อยกรัม กับ สองร้อยกรัม รวมเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ มีคำว่ารวมก็ทำวิธีบวกเรานำสามร้อยกรัมบวกสองร้อยกรัมค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ต่อไป นำสามบวกด้วยสอง สามไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกันสามแล้ว สี่ ห้า ได้ ห้าร้อยกรัม ในหน่วยกิโลกรัม มีห้ากิโลกรัม ตัวบวกมีไหมคะ หน่วยกิโลกรัมไม่มี เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ข้อหนึ่งตอบรวมเป็นห้ากิโลกรัม ห้าร้อยกรัม ข้อสอง สองกิโลกรัมกับ สี่กิโลกรัม เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม รวมเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ ในหน่วยกิโลกรัมมีเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ตัวตั้งไม่มี หน่วยกรัมก็เหมือนเดิมคือเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ต่อไปนำสองกิโลกรัมบวกกับ สี่กิโลกรัม สี่ไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกันสี่แล้ว ห้า หก ก็จะได้ หกกิโลกรัม เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ข้อสาม หนึ่งร้อยกรัมกับหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม รวมเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ นำหนึ่งร้อยกิโลอ่าหนึ่งร้อยกรัม บวกห้าร้อยกรัมค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ นำหนึ่งบวกห้านะคะ เป็นหกก็จะได้หกร้อยกรัม ต่อไปในหน่วยกิโลกรัม มีอยู่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็เหมือนเดิม ข้อสามตอบ รวมเป็นหนึ่งกิโลกรัมหกร้อยกรัม ข้อสี่ สี่กิโลกรัมสี่ร้อยกรัมกับแปดกิโลกรัมสามร้อยกรัม รวมเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ รวมก็ต้องทำวิธีบวกใช่ไหมคะ นำสี่ร้อยกรัม บวกสามร้อยกรัม ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ต่อไป นำสี่บวกสามค่ะ สี่ไว้ในใจ สามกลางออกมา นับรวมกันสี่แล้ว ห้า หก เจ็ด ก็จะได้ เจ็ดร้อยกรัม ต่อไปนำสี่กิโลกรัม บวกแปดกิโลกรัม แปดไว้ในใจ สี่กลางออกมา นับรวมกันแปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ข้อสี่ รวมเป็น สิบสองกิโลกรัม เจ็ดร้อยกรัม ข้อห้า เจ็ดกิโลกรัม สองร้อยกรัม กับ สองกิโลกรัม หกร้อยกรัม รวมเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ มีคำว่ารวมก็ทำวิธีบวก นำสองร้อยกรัม บวก หกร้อยกรัม นำศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ นำศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ต่อไป นำสองบวกหกค่ะ หกไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกันหกแล้ว เจ็ด แปด ได้ แปดร้อยกรัม ต่อไป นำเจ็ดกิโลกรัม บวกสองกิโลกรัมค่ะ เจ็ดไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกันเจ็ดแล้ว แปด เก้า ข้อห้า รวมเป็น เก้ากิโลกรัม แปดร้อยกรัม ข้อหก หกร้อยห้าสิบกรัม มากกว่า สี่ร้อยกรัมอยู่กี่กรัมนะคะ มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ต้องทำวิธีลบนะคะ นำหกร้อยห้าสิบตั้ง ลบด้วยสี่ร้อยค่ะ นำศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ ต่อไป นำห้าลบศูนย์เหลือ ห้า ต่อไป นำหกลบสี่ค่ะ สี่แล้วนับให้ถึงหก สี่แล้วห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะ ข้อหก หกร้อยห้าสิบกรัม มากกว่า สี่ร้อยกรัมอยู่ สองร้อยห้าสิบกรัม ข้อเจ็ด หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง มากกว่า ห้าร้อยกรัมอยู่กี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ ครึ่งกิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ห้าร้อยกรัม มากกว่ากันอยู่เท่าไร ต้องทำวิธีลบนะคะ เราก็นำห้าร้อยกรัม ลบห้าร้อยกรัมก็เหลือ ศูนย์กรัม หนึ่งกิโลกรัมไม่มีตัวลบนะคะ ก็ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์เลยค่ะ หนึ่งกิโลกรัม ข้อเจ็ดก็จะได้ว่า หนึ่งกิโลกรัมครึ่งมากกว่าห้าร้อยกรัมอยู่ หนึ่งกิโลกรัม ศูนย์กรัม ข้อแปด ห้ากิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมน้อยกว่า สิบกิโลกรัมแปดร้อยกรัมอยู่กี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ น้อยกว่ากันเท่าไรต้องทำวิธีลบค่ะ เอา สิบกิโลกรัมแปดร้อยกรัมเป็นตัวตั้ง ลบด้วย ห้ากิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมค่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์นะคะ ต่อไป แปดลบด้วยเจ็ดค่ะ เจ็ดแล้วนับให้ถึงแปด เจ็ดแล้ว แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งได้ หนึ่งร้อยกรัม ต่อไปนำสิบลบห้าค่ะ ห้าแล้วนับให้ถึงสิบ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ข้อแปด ห้ากิโลกรัม เจ็ดร้อยกรัมน้อยกว่า สิบกิโลกรัม แปดร้อยกรัมอยู่ ห้ากิโลกรัม หนึ่งร้อยกรัม ข้อเก้า สามกิโลกรัม สองร้อยกรัม น้อยกว่า สี่กิโลกรัมครึ่งอยู่ กี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ น้อยกว่ากันเท่าไร ต้องทำวิธีลบนะคะ ครึ่งกิโลกรัม เท่ากับกี่กรัมคะ เท่ากับ ห้าร้อยกรัม ทำการลบเลขนะคะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ต่อไป นำห้าลบสองค่ะ สองแล้วนับให้ถึงห้า สองแล้วสาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามนะคะ ก็จะได้สามร้อยกรัม ต่อไปนำสี่ลบสามค่ะ สามแล้วนับให้ถึงสี่ สามแล้วสี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง ข้อเก้าก็จะได้ สามกิโลกรัมสองร้อยกรัมน้อยกว่าสี่กิโลกรัมครึ่งอยู่หนึ่งกิโลกรัมสามร้อยกรัม ข้อสิบ แปดกิโลกรัมห้าร้อยกรัมมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัมอยู่กี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ต้องทำวิธีลบนะคะนำห้าร้อยกรัมลบด้วยหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ต่อไป นำห้าลบหนึ่งค่ะ หนึ่งแล้วนับให้ถึงห้า หนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ได้สี่ร้อยกรัม ต่อไป นำแปดลบหนึ่งค่ะ หนึ่งแล้วนับให้ถึงแปด หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ด ข้อสิบ แปดกิโลกรัมห้าร้อยกรัมมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัมอยู่เจ็ดกิโลกรัมสี่ร้อยกรัม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ